สรุปไปด้วยนุสติ
Kết luận
ล้างไปด้วยลูกสละตัวสละเอ
luyện
ง
cái chính cái
ทุกอย่างคือสละตัวสละเอง
tất cả đều là
มันจะได้ล้างไอ้ตัวคอยยึดคอยเกาะสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งโน้นอะไรอะไรทั้งในทั้งนอกทั้งใกล้ทั้งไกล มันหลงคอยยึดหลงคอยเกาะนั่นน่ะลูก เป็นทุกข์เรื่อยมาเป็นทุกข์ล่ำไป สละตัวสละเองลูกละตัวละเองทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละมันจะวางตัววางไปเองหรอก
Nó sẽ tự
ระลึกทีๆหน่อยนุสติขึ้นทีๆหน่อยพร้อมกันทั้งสังสารวัฏเลย
đồng thời
ล้างหมดแหละทั้งจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตไม่สำนึกล้างหมดทุกลักษณะแหละ
cả lương tâm cả không lương tâm
ลักษณะไหนมันก็ ทุกข์เท่านั้นแหละ
đều là khổ.
แต่จิตสำนึกจิตไม่สำนึกก็ทุกข์เท่านั้นแหละล้างไปเลยลูกสละตัวสละเองทุกอย่าง ละตัวละเองทุกอย่างลูกสละตัวสละเอง วางตัววางเองลูก ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง ระลึกขึ้นมาล้างทีๆหน่อยระลึกขึ้นล้างตัวระลึกเองทีๆหน่อย
Cái nhớ liên tục
นุสติล้างตัวนุสติ เองทีๆหน่อย
luyện những cái luyện phát ra.